สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสายด่วนหนึ่งหนึ่งหกหกผู้บริโภคต้องรักษาสิทธิผู้ประกอบการธุรกิจต้องมีคุณธรรม ไลท์เฮิร์บอาหารเสริมจากธรรมชาติปรับความสมดุลในร่างกาย ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการนะคะก็มีข่าวสารจากทางสคบมาฝาก
ครับ
นะท่านทนายเขาบอกว่าอย่างนี้สคบนะคะบอกว่าห้ามขายนะห้ามขายนำเข้าเครื่องของเล่นช็อตไฟฟ้า ขู่จำคุกสิบปีนะคะปรับหนึ่งล้านบาท เอ๊เครื่องเล่นช็อตไฟฟ้านะคะเดี๋ยวให้ท่านทนายดูแล้วกันว่าหน้าตาเป็นยังไงเมื่อวันที่สี่นะคะพฤศจิกายนที่ผ่านมานางจิรวรรณนะคะลาภกิจประชาสัมพันธ์จังหวัดชัยนาท เปิดเผยบอกว่าได้รับการประสานจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะหรือว่าสคบสายด่วนของเราเนี่ยหนึ่งหนึ่งหกหกถึงกรณีนะคะที่ในปัจจุบันเนี่ยมีอุปกรณ์ไฟฟ้าช็อตสำหรับแกล้งคนผลิตออกมาในรูปแบบต่างๆนะคะทั้งหมากฝรั่งรีโมทรถยนต์นะคะแล้วก็ปากกานะคะซึ่งทางสคบเนี่ยได้ส่งสินค้าดังกล่าวเนี่ยไปที่ห้องปฏิบัติการของภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดำเนินการตรวจสอบนะคะเอาไปตรวจสอบซะซึ่งผลปรากฏบอกว่าเครื่องช็อตแกล้งคนเหล่านี้ มีแรงดันไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาสูงถึง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน โวลต์นะคะมีกระแสไฟฟ้าสูงถึง ศูนย์จุดสอง แอมป์ที่อาจส่งผลให้ผู้ถูกช็อตเนี่ยหมดสติแล้วก็ผิวหนังเกิดรอยไหม้ได้
หมายถึงขั้นหมดสติแล้วก็รอยไหม้นี่ไม่ไม่น่าจะเป็นการแกล้งกันแล้วนะ
ยังไงอ่ะ นั่นน่ะสิอันนี้เอาถึงเกือบ
ในอย่างนี้ใช่ครับอย่างนี้อันตรายเกินนะครับคุณเอาของเล่นอย่างนี้ไปแกล้งคน
โอ้ ค่ะ
ทั่วไปนี่อาจจะมีความผิดนะ
ไอ้ที่สำคัญ
ทำร้ายร่างกายได้เลยนะครับ
คือมันเหมือนเป็นเป็นอุปกรณ์เป็นอาวุธในการไปทำร้ายร่างกายเลยไหม
อาจจะเป็น อาจจะเป็นอุปกรณ์เหมือนอุปกรณ์ปกติทั่วไปแต่จับแล้วไฟช็อตอะไรอย่างนี้ให้สะดุ้งหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า
อืม คือจริงๆมันจะต้องมีค่าเขาเรียกอะไรนะกระแสไฟที่ออกมาเนี่ยเอาแค่แบบว่า ป้องกันตัว
พอสะดุ้งนิดนึง
นิดนึงพอแล้วให้สะดุ้งแล้ววิ่งหนีทัน
อย่างอย่างอย่างไม้ตียุงเราไปแตะยังสะดุ้งเลยนะ
นั่นน่ะสิโอ้แต่ยุงคือยุงก็ช็อกกันตายเลยอะนะถ้าเป็นไม้ตียุงเอาไฟแค่อย่างนั้นพอมะเพราะเราก็ยังกลัว
ถูกไหมครับ แต่ถ้าถึงขนาดหมดสตินี่ผมว่ามันมันมันเกินไปนะอันตรายเกินไป
จ้ะ เอาแล้วมาบทลงโทษทางกฎหมายถ้าคนที่ใช้อุปกรณ์เหล่านี้แล้วไปแกล้งคนแล้วเขาหมดสติไปเนี่ยผิดไหมอะ
นะครับ ผิดครับความผิดฐานทำร้ายร่างกายเนี่ยถึงถึงแม้เขาจะยอมเล่นด้วยมันก็ผิดนะครับ
อ่า อ่าสมมติว่าเล่นเล่นกันอยู่อย่างเงี้ยหยิบควักออกมาจึ๊บปรากฏว่า
ครับ หมดสติไปเลย
หมดสตินะขวัญอ่อนอย่างเงี้ยบางคนเป็นโรคหัวใจช็อกตายทำไงอะ
นะ ก็ความผิด ช็อกตายเนี่ยจะเป็นเหตุนอกเหนือหรือเปล่าคาดไม่ถึง
เออ
คาดไม่ถึง
เอาไม่แน่นะคือบางคนเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วคนเล่นด้วยยังไม่รู้ไง
ครับ ถ้ารู้อยู่แล้วว่าเป็นโรคหัวใจเนี่ยอาจจะยุ่ง
นะคะแต่ความผิดทางกฎหมายมีนะก่อนอื่นรู้สึกจะมีสายทางบ้านเข้ามาคุณอภินันท์นะคะจากนครศรีธรรมราชค่ะเชิญค่ะคุณอภินันท์
นะครับ
ครับผม
ค่ะประเด็นไหน
ครับ
คือ
จ๊ะ
ที่บ้านมีที่ดิน ยางพารานะครับเป็นสวนยางพารานะครับ
ครับ
แล้วก็ ก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่ที่ดินเขามาปักคือคือที่เนี่ยมีเอกสารสิทธิ์เป็นสคหนึ่ง
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นที่ดินเขามาปักสปกครับ
ครับ
เขตสปกแล้วก็ พอวันที่เขาให้ ให้ให้ไปขึ้นทะเบียนสคหนึ่งเปลี่ยนไปเป็นนสสามอะครับ ตอนเนี้ยเขาตอนตอนเนี้ยเราไม่สามารถเปลี่ยนได้เขาบอกว่าตรงเขตที่เขามาปักหมุดไว้เนี่ย
ครับ
มันเป็นที่ดินสปก
ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ดินแถบนั้นของเราอ่ะเป็นสคหนึ่งทั้งหมดเลยตอนที่เราซื้อมาครับ
ครับ ครับ
อ่าเวลาตอนเนี้ยมันผ่านเลยมาประมาณสองสามปีแล้ว
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นพ่อกับแม่หรือว่าอะไรเขาก็เป็นชาวนาชาวสวนก็ไม่ได้รู้เรื่องนะว่าที่เขามาปักหมุดอย่างเงี้ย
ครับ
ว่าอ่าเขามาทำอะไรหรือว่าอะไรถ้ากรณีอย่างเงี้ยเราจะสามารถที่จะแก้ไขยังไงได้บ้างครับ
ครับ
ตอนเนี้ยเราไปขอคุยกับทางเจ้าหน้าที่ที่ดินหรืออะไรเขาก็โยนกันไปโยนกันมา
ครับ คืออย่างนี้นะครับ
เอ่อ
คือที่ที่ดินที่มาปักคือเป็นที่สปกถูกต้องไหมครับ
ที่ดินก่อนหน้านี้เป็นที่ที่เป็นเอกสารสิทธิ์สคหนึ่งครับ
อ่าแล้วเขามาปักเขาอ้างว่าเป็นสปกถูกไหมครับ
ครับผมครับผม
อ่า ผมอธิบายอย่างนี้นะคือถ้าที่ดินของคุณเนี่ยมีสิทธิครอบครองก่อนที่สปกประกาศใช้บังคับในบริเวณนั้นนะครับ นะคุณก็ต้องอ้างสิทธิ์มันจะมีหลักฐานแสดงอยู่แล้วว่าสคหนึ่งเนี่ยคุณได้มาเมื่อไหร่นะครับ อันเนี้ยคุณก็ต้องโต้แย้งได้นะครับแต่ถ้าสปกเนี่ยประกาศก่อนที่คุณจะได้สคหนึ่งเนี่ย นะครับอันเนี้ยคุณก็ไม่ได้สิทธิ์ตามสคหนึ่งของคุณนะครับที่ดินสปกก็ยังคงเป็นสปกอยู่ นะครับโอนจำหน่ายจ่ายโอนไม่ได้นอกจากตกทอดทางมรดกได้อย่างเดียวครับ เข้าใจไหมครับ
คุณอภินันท์เข้าใจไหมคะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับผม
คืออันไหนมันอันไหนมันมีสิทธิ์ก่อนกันนะครับถ้าสคหนึ่งมีมาก่อนนะสปกคุณก็ต้องไปโต้แย้งกับสปกนะครับ
อ่า อ่าอ่ากรณีอย่างเงี้ยฮะคือจริงๆแล้วพ่อกับแม่เนี่ยเข้ามาเข้าเข้าอ่าเขามีการเข้ามาถือครองนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก่อนที่สปกจะมาปักแต่ก่อนหน้านั้นผมไม่แน่ใจว่า ตอนนั้นเขาได้เป็นสคหนึ่งหรือยัง
ครับอันนี้คือสำคัญไงครับถ้าคุณได้สคหนึ่งมาก่อน
แต่แต่ว่าตอนนั้นน่ะทำอ่าตอนนั้นน่ะเรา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 ทำเป็นสวนยางอยู่แล้วนะครับ
อ่า ครับ ครับ คือถ้าคุณได้สิทธิครอบครองมาก่อนที่สปก.ประกาศเนี่ยยังไงสคหนึ่งนะครับมันก็ต้องยกเลิกสปก.อยู่แล้วเพราะว่าสปก.ประกาศใช้เนี่ยในเขตพื้นที่ที่ไม่ได้ประกอบ
ครับ
เกษตรกรรมนะครับ ถูกไหมครับ
ครับผม
จริงๆต้องไปดูเอกสารสิทธิการครอบครองหรือเปล่าคะตรงนี้
อ่าอันไหนมันเกิดก่อนกันนะครับ
อ่านะคะคือมันน่าจะตรวจสอบได้นะคุณอภินันท์
มันมีข้อยกเว้นของสปก.อยู่ครับ
ครับผม
นะ
แล้วแล้วแล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าผมมีสคหนึ่งก่อนแล้วนะครับตอนนี้ผมจะสามารถผมผมผมต้องไปทำอะไรบ้างเพื่อที่จะยกเลิกตัวสปกตรงนี้ฮะ
ครับ โต้แย้งได้เลยครับที่สำนักงานปฏิรูปอะครับสำนักงานปฏิรูปเกษตรกรรมประจำจังหวัดมันจะมีมีฝ่ายของเขาอยู่ครับ คุณก็ต้องอ้างเอกสารหลักฐานจากสำนักงานที่ดินสคหนึ่งเนี่ยนะครับ จะมีผู้ใหญ่บ้านอะไรเซ็นรับรองข้างเคียงเนี่ยนะที่บริเวณโดยรอบเนี่ยได้มาเมื่อไหร่พร้อมๆกันเมื่อไหร่มันจะมีมันจะมีเอกสารยืนยันกันอยู่ นะครับคุณต้องเอาเอกสารตรงนี้ไปต่อสู้นะครับไปชี้แจงกับสปก.ได้ นะครับ
ให้ยกเลิกสปกใช่ไหมครับหรือว่า
คือไม่ใช่ยกเลิกสปก.ครับคือถ้ามันมีสิทธิ์อยู่ก่อนเนี่ยสปก.ก็จะมันมาไม่ถึงของคุณไงครับ
ครับผมครับผม
เข้าใจไหมครับ คือสปก.คือที่ดินรกร้างว่างเปล่าที่เขามาให้ผู้คนที่ไม่มีที่ดินทำกินเนี่ยได้ใช้ประโยชน์แต่อันเนี้ยไม่ใช่ที่ดินรกร้างว่างเปล่าเป็นที่ที่คุณประกอบอาชีพอยู่
ครับ
นะครับ
ถูกต้องไหมคะคุณอภินันท์เคลียร์ไหมเอ่ย
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็เดี๋ยวให้ท่านทนายสรุปนิดนึงแล้วกันในกรณีนี้
ครับ
ค่ะ
คือโดยหลักเนี่ยถ้าเป็นที่ดินสปก.เนี่ยนะครับ คุณจะไปถือครอบครองตั้งแต่รุ่นรุ่นพ่อรุ่นแม่อะไรเนี่ยก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นอกเสียจากได้สิทธิ์ตามที่สปก.เขาให้นะครับ
คือมันจะเป็นกฎหมายพิเศษป่ะในเรื่องของที่ดินสปก
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะคะ
คือสมมุติว่าที่ดินบริเวณเนี้ยเอ่อหนึ่งร้อยไร่เนี่ยเป็นที่ดินของสปก.
ค่ะ ค่ะ
นะครับ คุณเข้ามาทำกินเนี่ยโดยที่สปก.ไม่ได้ออกเอกสารสิทธิ์ให้คุณเนี่ย
ค่ะ
คุณก็ไม่ได้สิทธิ์นะครับ
คือทำกินได้แต่ไม่ได้สิทธิ์
ถูกต้องครับ
เขาไล่เมื่อไหร่ก็ต้องไป
ถูกต้องสปก.ก็จะไปแจกให้กับคนที่มาลงทะเบียนหรือ
ค่ะ อืม
ประชาชนในบริเวณนั้นเนี่ยให้ทำที่มีที่ดินทำกินนะครับ
ค่ะ เป็นไปได้ไหมท่านทนายคือในกรณีที่ที่ดินสปก.รกร้างที่ว่างเปล่ามานานแต่ว่าทางอย่างคุณอภินันท์เนี่ยไม่ทราบหรือว่าเออคือมันมีมาอยู่แล้วแล้วตัวเองก็ไปไปใช้สิทธิ์คือตั้งแต่รุ่นพ่อคุณแม่อาจจะไม่รู้ไงในเรื่องของกฎหมายหรือว่าอะไรก็ไปใช้สิทธิ์ครอบครองมา
ครับ มีมาอยู่ก่อน ครับ ครับ คือถ้าเรามีสิทธิครอบครองมาก่อนเนี่ยนะครับสปก.ก็มียกเว้นว่า
ค่ะ
มันก็เป็นสิทธิครอบครองของคุณน่ะนะครับ
ก็ถือว่ายกให้
ถูกต้องครับ
นะคะ
มันไม่ใช่ที่ดินรกร้างว่างเปล่าไง
อ
นะเป็นที่ที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะครับ
ืม นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ
แต่ยกเว้นที่คุณไปครอบครองในที่ป่าสงวนอะไรคุณครอบครองยังไงก็ไม่ได้สิทธิ์นะครับ
ค่ะ ไม่ได้สิทธิ์แน่นอน
ครับมีความผิดด้วยนะครับ
นะคะอะลองดูแล้วกันคุณอภินันท์นะตรวจสอบเอกสารดูวันที่ก่อนว่าของใครมาก่อนมาหลังถ้าเรามาก่อนโอกาสเป็นของเรามันก็สูงแต่ถ้าเรามาทีหลังโอกาสที่เขาจะเอาคืนไปมันก็สูงเช่นเดียวกันนะคะะใครที่มีประเด็นแบบนี้ก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยได้นะคือตรวจสอบกันก่อน
ครับ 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 ครับ
บางครั้งประชาชนเองเนี่ยไม่ได้รู้กฎหมายไง พอไม่รู้กฎหมายมันก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ยแหละ
คิดว่าเราอยู่มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่น้แม่แล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอันนี้ไม่ใช่นะครับ
โอ ใช่ นะคะแล้วโดยที่สำคัญเนี่ยเป็น
ต้องดูสิทธิ์ด้วย
คือรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเองเนี่ยหรือว่าปู่ย่าเนี่ยยิ่งหนักเลยบางทีที่ดินเนี่ยให้ครอบครองกันมานะอยู่กันมา
ครับ
ยี่สิบสามสิบ ปีจะมาหาเหตุบางคนบอกมามันจะมีปัญหาไอ้รุ่นปัจจุบันนี่แหละ
ครับ
บางทีบอกเอาพ่อเธอให้ฉันอยู่มาตั้งนานซื้อขายกันแล้วแต่
แล้วก็ขายสปกกันด้วยก็มีเยอะครับมีเยอะ
อ๋อนะซึ่งแบบเป็นประเด็นที่บางทีเราก็นะเห็นใจแล้วที่สำคัญมีประเด็นแบบนี้เยอะนะเยอะเพียงแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยไม่เข้าใจสิทธิหน้าที่ของตัวเอง
ครับ ครับ
ด้วยนะคะเอามาดูคำถามจากทางบ้านดีกว่านะคะ ต่อเนื่องเลยแล้วกันนะคะท่านนี้ถามมาบอกว่าดิฉันเนี่ยโดนคดี เมาแล้วขับตั้งแต่ปีห้าสาม นะคะไปรายงานตัวเนี่ยเพียงครั้งเดียวเพราะว่าต้องเดินทางกลับไปต่างประเทศอย่างกระทันหันก็เลยไม่ได้บอกกับทางเจ้าที่นะคะคนนี้บอกว่าเอ๊ะเร็วๆนี้จะเดินทางกลับมาจากต่างประเทศเข้ามาที่เมืองไทยเนี่ยไม่ทราบว่าจะเข้ามาแล้วจะโดนจับหรือว่าอะไรในประเด็นนี้อีกหรือเปล่า
ครับคือต้องไปดูคือต้องไปดูในคำพิพากษาก่อนนะครับว่าศาลเนี่ยกำหนดให้คุณไปรายงานตัวหรือว่า
เมาแล้วขับ ค่ะ
ปฏิบัติภารกิจเพื่อสาธารณประโยชน์เนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับคุณก็ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามนั้นถ้าคุณปฏิบัติไม่ครบเนี่ย
ค่ะ
เจ้าพนักงาน คุมประพฤติเนี่ยเขาอาจจะทำรายงานเสนอศาลว่า
ค่ะ
มีพฤติการหลบเลี่ยงหลบหนีไม่มาไม่มาปฏิบัติการให้ครบ
ค่ะ
อันนี้ศาลอาจจะ
อืม ค่ะ
จากพิพากษาให้รอการลงโทษเป็นไม่รอก็ได้นะครับอันนี้อันตรายนะคุณต้องตรวจสอบให้ดีก่อน
คือ คือจะซีซัวเข้ามาไม่ได้นะอาจจะโดนอย่างนั้นเลย
ไม่เข้าเข้ามามันต้องเข้าอยู่แล้วแหละครับ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณมีเหตุเนี่ยคุณก็ต้องไปแจ้ง กับคุมประพฤติก่อน
อ๋อ คือกลับมาแจ้งได้ไหม
ต้องไปตรวจสอบ ต้องไปตรวจสอบก่อนว่าตอนนี้มันถึงขั้นไหนละ
กลัวไปตรวจสอบแล้วโดนจับไง
อันนี้ก็ต้อง <laughs> อันนี้ให้คนอื่นไปตรวจสอบก่อนแล้วกัน
จะกล้าไปไหมเนี่ยเออไปตรวจสอบเขาล็อกตัวไม่ปล่อยกลับมาทำไงท่านทนายเออ
เพราะตอนนี้ใช่ เพราะคุมประพฤติเขารายงานถึงไหนแล้วแล้วศาลมีมีคำสั่งยังไงหรือเปล่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมเอาญาติคุณก่อนละกันให้ญาติคุณไปตรวจสอบให้คุณก่อนละกันถ้าไปเองเนี่ยอาจจะโดนจับนะคะคุณจะได้รู้วิธีการต่อสู้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ